ไป
เรากำลังต่อแถวเตรียมจะขึ้นรถรางขึ้นไป The Peak นะคะ ชม เรียกว่าอะไรยอดเขา
The Peak เขาเรียก The Peak กันยอดสูงสุดของเกาะ Hongkong ใช่ไหมคะคุณคนแปลกหน้า
ชมวิว
จุดจดชมวิวนะคะก็เราก็ต้องขึ้นรถราง
แต่ว่าอย่างเราเนี่ยไม่ต้องต่อแถวรอบแรกเพราะว่าเรามี
โชว์บัตรพิเศษ
พุทธเราสามารถเดินปื้นเข้ามาลูดลูดลูดได้เลย
Octopus
เขาเรียก octopus จ้ะ
ไปดูรถรางกันบ้าง
นี่เดี๋ยวไปดูรถรางนะคะบรรยากาศ
ดูรางไปก่อน
นี่คนขึ้นรถรางเยอะมาก
รถยังไม่มาเอาราง
ตอนนี้เรายังไม่มาใช้เวลาขึ้นประมาณนะคะกบถือกล้องหน่อยสิสัมภาษณ์ไปก่อน ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีค่ะนะคะแค่นั้นแหละเพราะเราจะขึ้นชมไปบนดาดฟ้า
แต่ระหว่าง
ที่เขาเรียกว่า Peak Tower Sky
ตอนนี้รถยังไม่มาเอาดูรางเปล่าๆไปก่อน เห็นไหม
เดี๋ยวขึ้นรถรางเราจะถ่าย
โอเค งั้นวันนี้พักรายงานแค่นี้ก่อนนะคะ
President.
President said, all those presidents.